ปังปังนี่เนี่ยนี่มายืนตรงหน้าผาปังปังหันมาดิเอาน้องหันหน้ามาพี่หัน
จุดชมวิวผาดงก่อ อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครครับ
ไม่ดอก ดึงไม่ดอก ปังเอ้าหันมาแสงว่ะ
จุดชมวิวผาดงก่อนี่เป็นรอยต่อระหว่างสกลนครกับ
นี่มาด้านนี้
จังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดอำเภอไชยวานอำเภอวังสามหมอครับ จุดชมวิวผาดงก่อแห่งนี้ก็ จะมีหอส่องดาวด้วยนะครับ บนหอส่องดาวนะครับ ทัศนียภาพ วิวภูเขาสลับซับซ้อนสวยมากครับ ผาดงก่อนี้ เป็นส่วนหนึ่ง
จับเราด้วย
ของวัดถ้ำพวงอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ
เอออย่างนี้ดิอ่ะ
เชิญมาสัมผัสได้นะครับไหว้พระแล้วก็ชมวิวสวยๆ สวัสดีครับ
ขอดูนะ